อีหอมาดิ อีหอมาดิ
เดี๋ยวเบิ่งอีก
อีหอมาดิ
นี่แม่กล้องไหมล่ะเห็นกล้องไหม
อีหอมาดิ ไอ้บัดดี้บัดดี้บัดดี้
เอามาใส่หนามันเห็นกล้องซะก่อน นั่น อย่าไปบายหมาเด้อมันกุย
หาเลย
ก็หมามาเอาลูกมึงไปเอา
มานี่ จับ จับมานี่มานี่อีก อีกเออ ขึ้นไป
ขึ้นแค่ขึ้นแค่เราขึ้นแค่เราขึ้นแค่
ขึ้นไป
ขึ้นแค่
อ่ะหวัดดีหวัดดี หวัดดี หวัดดีอีก หวัดดีอีกหวัดดีอีก เอาร้องเพลงสิ อ่ะ ลงมาลงมา ลงมาลงมา